สวัสดีค่ะอุ้ยตาย เจ็บ วันนี้มาในแนวเวอร์นิดนึง เพราะว่าเราอยากจะภูมิใจนำเสนอ ซองสุ่มของร้านเราเองค่ะ คือเห็นซองเล็กๆอย่างนี้ไม่ใช่แบบ น้อยๆนะคะ คือของเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีของ rare ให้สะสมด้วยซองสุ่มของเรานะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอน นอกจากจะมีแบบ อะไรเกี่ยวกับสกูชี่ เช่นแบบ น้ำยาทำสกูชี่นะคะ ต่างๆ ถุงแก้ว blah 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 ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดอะไรนิดนึงไอถ้าใครสนใจนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ตามชื่อคลิปมาเลยนะคะ แล้วก็เรารับโอน wallet กับโอนไทยพาณิชย์นะคะ อันนี้ไลน์สั่งของเท่านั้นนะคะ งดสั่งเล่นเนาะ มีของเด็ดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเราจะเป็นของ rare ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ อาจจะมีมาเพิ่มเนาะ อันนี้อย่างแรกเลย อันนี้คือตัดใจ ใส่ซองสุ่มมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามัน rare มาก นี่ให้ดูเลยแพ็กเกจสวยงามมาก ไม่มีตำหนิใด ๆนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้คือ rare จริงๆ ปกติเราขายอยู่นะคะ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว เหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียว rare มากนะคะ แล้วก็ลูกนี้พิเศษที่สุดคือนุ่ม slow ที่สุดที่เราเคยเจอมานะคะ คือดีมากสภาพดีงามมาก ๆ ที่สุดในโลกใบนี้ สามารถหาในซองสุ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แถมยังเจอของสำหรับคนที่เจอของ rare ในซองสุ่มนะคะ เราจะมีแถมแบบพวกของจุกจิกกระตุกกระดิ้งตะมุตะมิแถมไปด้วยนะคะ บอกคำเดียวว่าคุ้มมากนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยเป็นโตกุเดทามะของปี สองพันสิบห้า นะคะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปต่างๆนะคะ เพราะว่าเราหาซื้ออันใหม่ไม่ได้เลย มัน rare แล้วนะคะ นี่ปี สองพันสิบห้า เป็นลายเส้นนะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะรุ่นแรกๆเลยนะ เป็นรุ่นแรกเลย ดูความนุ่ม slow ของนาง ของใหม่นี่หายากมากๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบว่ามีตำหนินิดหน่อยนะ เนื่องจากการเก็บรักษาของอีเกนนะคะ นี่นะสามารถเจอในซองสุ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ราคาปกติมันขึ้นไปแบบ สองร้อยสามร้อย แล้วนะคะ คือต้องเก็บสะสมมาซื้อซองสุ่มกันเลย เป็นเลยวะ <laughs> อ่ะต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็นแซมมี่ตัวนี้นะคะ เป็นแซมมี่รุ่นแรกๆเลยนะ แซมมี่รุ่นแรกๆจะไม่มีความ slow ใดๆอะไรเลย แต่ว่านี้นะคะ ให้ดูลายเส้น อันนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะ อืม สองปีแล้วอะนี่นะคะ เป็นลายเส้นแบบนี้ หายากนะลายเส้นแบบนี้ นี่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ราคาปกติของมันคือแบบ สามร้อยเก้าสิบ บาท อัพทุก ทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่เราเจอ นอกจากของ rare พวกนี้นะคะ ที่เพื่อนๆจะได้ไปจะมีของอย่างอื่นอีกด้วย สามารถลุ้นขนมญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ คือราคาปกติที่เราซื้อมา ที่เราซื้อมาเนี่ย จริงๆจะเอามาเล่นเว้ย แต่ว่าคือไม่ได้เล่น ซื้อมาแล้วก็แบบ ไม่อยากกินอ่ะ <laughs> ก็แบบอันนี้นะคะ มันอร่อยมากแก แต่ว่าเราไม่กล้ากิน เพราะมันแบบดูตะมุตะมิเกินไป เป็นของ Crazy นะคะ Crazy Crazy หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้นะคะ แบบราคาปกติของมันถุงละหรือซองละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ อีก สิบห้า บาทก็จะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแล้วก็แบบเกินทุนแล้ว นอกจากขนมญี่ปุ่นที่เพื่อนๆจะเจอนะคะ จะมีแบบพวก เอออย่างอื่นเพิ่มอีกอะ่ะ มันเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแล้ว แล้วก็มีไซส์กลางต่างๆนะคะ เช่นแพนด้าบัน อันนี้คือของเราเอง ซึ่งเราไม่ได้เล่นเลย นี่นะคะ แล้วก็เป็นเมลอนบันตัวนี้นะ เป็นของคาเฟ่นะคะ อันนี้ซื้อจากร้านพี่พิมพ์คือ ร้อยห้าสิบ บาทแล้วอะ ก็คือเกินแล้ว <laughs> แล้วก็มี เจ้าตัวโกเดทามะตัวนี้นะคะ เป็นตัวโกเดทามะ homemade ที่มันขายไม่ออกแล้วเราจะแถมไปกับ อะไรกรุบกริบเออเรายังไม่บอก เราพูดกรุบกริบเยอะมาก <laughs> ก็ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยน้ำยาสกุชี่ คือมีแค่สองขวดเท่านั้นนะคะ คือแรแรอุ้ยตาย น้ำยาพวกนี้นะคะ จะทำให้สกุชี่ของคุณนั้นมีความเวอร์วังมากขึ้น ก็คือมีความ slow มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เนื้อสกุชี่นุ่มด้วยนะ ไม่ต้องแบบมันไม่เหมือนแบบกาวผสมสีอะคริลิกเออ สกุชี่มินิต่างๆ ก็จะเจอในซองสุ่มหลายอันเลย เป็นการเป็นการของแถมกรุบกริบอย่างที่บอกไป แล้วก็ยังจะมีถุงแก้วอีกนะคะ ถุงแก้วแบบนี้นะ มีทั้งแบบเล็กกับใหญ่อาจจะแถมไปให้กับซองสุ่มบางอันเท่านั้น นี่นะคะแบบ <gasps> ใส่กุ้งกิ้งแล้วก็มี เอ่อริบบิ้นพวกนี้นะคะ เราแถจะแถมไปให้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของ เอฟ ซี นะ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิด มันเป็นของเราเอง แต่ว่าเราแค่ไม่ได้โชว์ออกคลิปเท่านั้นเอง ก็เรามาโชว์คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ กลัวคลิปยาวแล้วก็แบบพูดเร็วมาก สนใจนะคะก็อย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันเลยนะคะ แล้วก็งดคุยเล่นนะ บ๊ายบาย